ไงคะแฟนๆสีลมให้การตอบ
ผมให้การต้อนรับดีมากนะฮะก็ไม่นึกว่าก็นานๆจะได้มาเดินทุบสักทีหนึ่งนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าดีครับ
ความฮอตของเรานี่ร้อนแรงกว่าความร้อนข้างบนปะคะ
พอเลยครับ <laughs> ก็ละครเพิ่ง on air พอดีเลยนะครับรักนี้เจ๊จัดให้พอดีครับผมก็เลยได้กระแสตรงนี้ด้วย
มีแฟนๆทักไหมคะข้างบนเมื่อกี้
โอ้เรียกเจ๊พีทครับ เมื่อกี้เรียกเจ๊พีทเจ๊พีท อะไรนะ
ชอบบทสาว
คือตอนแรกเนี่ยเล่นเนี่ยยากมากแต่พอออกมาแล้วรู้สึกภูมิใจแล้วก็โอ้โหมันกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยตั้งแต่วันแรกนะเพิ่งออกไปวันแรกแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าคนได้ดูเยอะมากแล้วก็โอ้โหขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของผมแล้วก็เฝ้าคอยดูครับ
ค่ะ มีเขินไหมคะตอนดูตัวเอง
เขินครับเขินตั้งแต่เล่นตอนแรกจนวัน on air เลยเนี่ยก็ตั้งใจดูว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงแล้วรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากมากสำหรับเรา
มีไปเลียนแบบพฤติกรรมใครมาบ้างไหม
ติดใจไหมคะ ไปจำกรรมของใครมาไหมคะ
พฤติกรรมใครเหรอครับไม่มีครับ <laughs> ไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไปเลียนแบบพฤติกรรมใครเพราะว่า ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอ คนที่ประเภทนี้เท่าไหร่ส่วนมากก็จะเจอ
ค่ะ
พี่ๆที่เป็นตุ๊ดเป็นอะไรไปเลยนะครับผม
เออ ไอคน ว่า
ไม่ใช่ inner พี่พุทธครับ ต้องขอบคุณพี่พุทธเดิล
อ่า
ที่พยายามสื่อสารให้เราเข้าใจว่ามันเป็นยังไง
ช่วยบิว
ซึ่งตอนแรกก็โอ้โหหากันอยู่นานมากแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ใช่แนวนี้ก็จะเล่นเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งไปแต่ว่าเขาก็ลองเปลี่ยนดูก่อน
ค่ะ
อย่างคนรอบข้างเราเห็นการเล่นการแสดงของเรามีติชมยังไงบ้าง
โอ้ตอนนี้เพื่อนเริ่มกลัวแล้วครับ
<laughs> ผู้ชาย
ผู้ชายเริ่ม รู้สึกว่าใช่หรือเปล่าหรือเป็น เขาเข้าใจครับว่ามันคือการแสดงครับ
แล้วสาวคนสนิทอะคะ
มีติดออกมาไหม
ไปนะฮะ
สาวคนสนิทอะคะเป็นว่าไงบ้าง
ทำไมครับ
ว่าไงบ้างกับบทนี้
อ๋อไม่ว่าไงครับ
แล้วเขามีแซวๆอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เขาไม่มีคอมเมนต์เลยเหรอคะ
ไม่มีคอมเมนต์อะไรใดๆครับมีแต่เพื่อนผู้ชายทั้งนั้นเลยครับ
เขามีได้ชมการแสดงของเรานะคะพี่
ทุกคนชมหมดครับ
ไม่สาวคนสนิทนะครับว่าไงครับ
ก็ชมหมดทุกคนครับ
อ่า
อัปเดตนิดนึงค่ะช่วงนี้ความรักเป็นไงบ้าง
เป็น
ปกติดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะจากครั้งที่แล้วที่บอกกับสื่อไปว่าเปิดตัวเขาว่าคนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ มีความสุข ดีครับสำหรับชีวิตผมนะครับ
เขาเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ๋อไม่ค่อยเจอหรอกครับ ครับผม
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างคะหลังที่เราพูดกับสื่อไปครั้งที่แล้ว
ก็ไม่มีอะไรครับไม่มี feedback อะไรก็ปกติครับ
อืม
ปกติทุกอย่างครับเรียบๆเหมือนเดิม
จับตามองพอเวลาแบบ
เริ่มตามไอจีอะไรอย่าง
อ๋อเลยครับปกติ IG ผมก็ปกติครับปกติทุกอย่างครับตั้งแต่ต้นจนจบครับ ก็มี <laughs> ปกติครับเรื่อยๆครับ
พี่ลมจะเปิดตัวมี
อย่างครับ ผมคงไม่เปิดอะครับค
คงไม่เปิดแล้วคงปิดหรือเปล่า
ง แหมมันก็บางทีมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่อนาคตมากกว่า
เขาจะน้อยใจไหมคะเหมือนเป็นคนในความลับอะไรเงี้ย
ผมไม่หรอกครับผมก็เป็นคนในความลับเหมือนกันครับ <laughs> เป็นคนชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าเป็นคนรักที่จะเป็นคนพูดง่ายๆว่าเป็นคนผู้ชายรักสันโดษเป็นคนรักสันโดษแล้วก็ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่อนข้างง่ายครับ
ครับสาวนี่เป็นเจ้าของแหวนนิ้วนางข้างขวา
คุณแม่ครับผม คุณแม่ครับ
อ๋อไม่ใช่เจ้าของ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับนิสัยมาหลายปีแล้วครับตั้งแต่
คือเขาก็ชอบอยู่เงียบๆด้วยค่ะ
จริงๆจริงๆชอบอยู่เงียบๆกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับก็เป็นคนรักความสงบ
แล้วเวลาไปไหนไม่เคยโดนแชร์ภาพอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็แล้วแต่ใครจะแชร์ครับ ก็มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันเขาเรียกว่าไปไหนมาไหนคือเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไปกับคนส่วนใหญ่ก็เยอะแล้วก็ไปกับครอบครัวก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แปลว่าเราก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมครับ
ผมมันปิดลำบากอยู่แล้วครับไปไหนอยู่ที่ว่ามันจะโดนเมื่อไหร่มากกว่าแล้วก็เราก็ไม่ได้หมายเรื่องนี้อยู่แล้ว
แต่เราก็ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิด
ครอบครัว
คือเราใช้ชีวิตปกติมากกว่าครับ
ครอบครัว happy ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ
คือครอบครัวต้องถามครอบครัวแล้วครับเพราะครอบครัวเขาก็ปล่อยๆเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ แก่ขนาดนี้แล้วเขาก็บอกว่าก็ตามสบายแล้วกันครับ
เรื่องแต่งงานอะไรเงี้ย
plan ไว้เลยไหม
ผมไม่คิดครับ
ไม่มีวางแผน
บอกแล้วว่าเป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดแล้วก็ไม่ชอบยึดติดอะไรครับ